สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงการเงินการงานความรักชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายน เรื่องราวการเงินการงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสับไพ่ก่อนเนาะ ใบแรกค่ะ เป็นพลังงานไพ่ของคิงถือเหรียญค่ะ คิงถือเหรียญเป็นที่ของการลงทุน การอุปถัมภ์ การช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานไพ่ในลักษณะของราชาการเงิน ถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีสำหรับชาวราศีธนูเลยนะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะว่าในเรื่องราวการเงินการงานความรักของชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนเป็นอย่างไรกันบ้าง หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยเป็นพลังงานของการเริ่มต้น การทำอะไรที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบค่ะ ไพ่เป็นสี่เหรียญค่ะสี่เหรียญเป็นพลังงานในลักษณะของรายจ่ายมากกว่ารายรับ จับผิดคิดล่มหึงหวง สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นไม่ตรงกัน เป็นพลังงานในลักษณะที่เราจะต้องควบคุม control ในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย นะคะเจ็ดเหรียญค่ะ เป็นพลังงานในลักษณะของการลงทุนหรือการรอคอยเกี่ยวกับเงินจากการลงทุน หรือการได้รับผลกำไรจากเงินที่เราลงทุนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่การอยู่ได้ใกล้ไพ่สี่เหรียญในที่นี้แปลว่ามันอาจจะได้ตัวเลขตัวเงินไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ ไพ่เป็น3เหรียญค่ะ แปลว่าได้รับเงินจากค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือค่านายหน้า หรือเงินจาก งานตามวิชาชีพของตัวเรานะคะ หรือในที่นี้แปลว่าลงทุนแล้วได้กำไรมากแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะเป็น The Strength ค่ะ The Strength แปลว่าความสู้การลุยนะมีปัญหาให้แก้แต่ก็สามารถแก้ได้นะคะ The Emperor ค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษามีสีมีตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ด้วย แล้วไพ่ The Emperor ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆไพ่ The Strength เนาะนะคะ พลังงานพวกนี้อาจจะเกี่ยวข้องในลักษณะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ด้วย ไพ่เป็น Temperance ค่ะ Temperance เป็นที่ของทางสายกลางปรับความสมดุลหรือการได้รับข่าวหรือนะคะโชคชะตากำลังปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้นะ ชาวราศีธนูนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ8ถ้วยค่ะ เป็นพลังงานในลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะการคือ8ถ้วยเนี่ยเวลาพูดในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่ามันเหมือนตัวเรากำลังเดินเข้าหาสู่เป้าหมายใหม่ หรือสิ่งที่เราคิดว่ามันดีกว่าปัจจุบัน ซึ่งมันได้เป็นไพ่ Temperance แปลว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณรอคอยหรือได้รับข่าวหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้นะ เช่นบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือมีเกณฑ์ของการได้รับการสนับสนุนให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะของการไป รับตำแหน่งใหม่แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้ใน moment ของต่างประเทศของราชการก่อนนะไพ่เป็น Queen ถือกระทาค่ะ เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็เป็น energy ในลักษณะนะคะแปลว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์ของการนะอาจจะเปลี่ยนตัวเองไปทำธุรกิจการงานของตัวเอง เปลี่ยนจาก เป็นลูกจ้างประจำไปทำธุรกิจการงานของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารของกินแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าไพ่เป็น The Empress ค่ะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปทำงานแบบอยู่กับบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใน moment ตรงนี้ค่ะ ชาวราศีธนูเนี่ยในพลังงานไพ่เนี่ยใบแรกของคุณขึ้นการลงทุนนะคะ แปลว่าอาจจะอยากจะลงทุนทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้ด้วย กับ2ค่ะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจอยู่ที่บ้านหรือเกี่ยวข้องกับผู้หญิงของกินก็ได้ด้วย เหมือนชาวราศีธนูอ่ะ มีการเหมือนแบบ move ตัวเอง พูดง่ายๆเหอะ move ตัวเอง อยากจะลองไปสู้ไปลุยไปทำอะไรตามความฝีมือตามฝีมือหรือตามความสามารถตัวเองแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าพวกไพ่พวกนี้เป็นไพ่ของการที่แบบอยากจะลองแบบวัดนะคะวัดความสามารถวัดฝีมือของตัวเองว่าสามารถจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็มีพลังงานด้านการลงทุนเข้ามาด้วย แต่ในที่นี้ค่ะนะคะพลังงานไพ่เนี่ยนะคะ ถ้าเห็นเรื่องโชคลาภนะอาจจะเป็นพลังงานไพ่ของสามเหรียญนะเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะซึ่งในที่นี้เนี่ยถ้าถามว่าโชคลาภของชาวราศีธนูโดดเด่นไหมไพ่ขึ้น Hierophant แปลว่านะพอเราไพ่ใบ Hierophant ขึ้นแบบนี้นะส่วนใหญ่ปจะบอกว่าให้ลองไปตักบาตรนะคะไปทำบุญตักบาตรพวกนี้อาจจะได้เรื่องของโชคลาภมาตามบุญวาสนาโอ้โหตกใจเลยไพ่เป็นหนึ่งเหรียญด้วยเนาะอ่ะลองดูนะจ๊ะนะคะแค่ทำบุญตักบาตรกรวดน้ำแค่นั้นเองดูง่ายมากเลยนะอ่ะลองทำดูนะจ๊ะชาวราศีธนูได้1เหรียญด้วยเป็นพลังงานไพ่โชคลาภพอดีพอดีเลยงั้นก็ขอให้ชาวราศีธนูที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ไปทำบุญตักบาตรแล้วเฮงรวยปังกันทุกคนนะจ๊ะนะคะ ทีนี้นะคะตามพลังงานไพ่ค่ะนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการงานของชาวราศีธนูได้ไพ่คิงถือเหรียญใบแรกเนี่ยปัดไม่ค่อยเห็นปัญหาของชาวราศีธนูในเรื่องเงินทองแม้จะมีเกณฑ์ของรายจ่ายมากกว่ารายรับนะแม้ว่าจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะหรือ2คุณอาจจะกำลังมีรายจ่ายเพราะการลงทุนก็ได้อย่างที่ปัดบอกหรือมันแปลว่าลงทุนไปแล้วผลลัพธ์ไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะทีนี้ในเรื่องของนะคะในเรื่องของการเงินนะคะปัดมองว่าการได้ไพ่แบบสามเหรียญนะคะนะด้วยในที่นี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นไพ่ที่แปลว่าเราจะมีเกณฑ์ของการขาดทุนนะไม่ได้มีเกณฑ์ของการขาดทุนแปลว่าพึงจะได้อยู่บ้างนะคะหรือค้าขายดีมีโชคลาภนะคะพวกนี้นะคือไพ่สามเหรียญเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้อยากให้มองว่าเฮ้ยไอรายจ่ายมากกว่ารายรับลงทุนแล้วไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายในที่นี้เนี่ยแปลว่าเราขาดทุนหรือเปล่ามันยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะสามเหรียญยังให้ผลกำไรอยู่แล้ว The Strength ค่ะ มันเป็นพลังงานในลักษณะเราได้รับด้วยความที่ The Strength คือความสู้ความลุยความเป็น The Strong ของชาวราศีธนูนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแปลว่าได้มาแบบสมน้ำสมเนื้อสมกำลังที่เราลงทุนไปแบบนี้ก็ได้นะคะ นะส่วนเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะอย่างที่บอกไปเนาะนะคะว่าอาจจะได้รับข่าวว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีธนูเช่นเดียวกันนะคะบางคนบางท่านอาจจะอยากมูฟตัวเองนะคะไปทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวข้องกับอาหารของกิน หรือไปทำงานอยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะซึ่งมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนประมาณเมษาพฤษภาโดยประมาณตรงนี้นะเพราะว่าไพ่ของคุณเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอยู่ใบแรกด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีโมเมนต์ของเป้าหมายหรือการตั้งต้น หรือสิ่งที่เรารักเราชอบ ดูจะไม่ค่อยแน่ใจในการลงทุนอย่างที่ปัดบอกนะปัดก็เลยบอกไปแล้วว่านะมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดมากนะเหมือนตอนนี้จ่ายเยอะมากเลยซีเรียสนะคะซีเรียสแล้วมันจะได้กลับมาไหมมันอาจจะไม่เป็นไปถึงตามที่เราคาดคิดมาก แต่ว่าการได้ไพ่ The Strength แปลว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับน้ำพักน้ำแรงของเราด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เต็มที่ไปเลยจ้านะคะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่า นะฉันจะขาดทุนหรือเปล่า แย่หรือเปล่าพังหรือเปล่าเพราะไพ่ในวันนี้มันยังไม่มีไพ่ของเกณฑ์ของการล้มละลายหรือขาดทุนขึ้นมาเนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปนะวิตกกังวลตรงนั้นทำทุกอย่างให้เต็มที่เพราะสิ่งตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะถ้าทำงานประจำเนี่ยแปลว่าก้าวสู่ความมั่นคงนะเพราะว่าไพ่เป็นควีนถือกระถางเนาะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ positive เอาไว้ก่อนนะจ๊ะนะชาวราศีธนูที่นะคะ มาดูดวงกับปัดนะคะ ปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ก็จะดูได้ว่าเหมาะกับการทำธุรกิจหรือไม่ยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานสอบติดหรือเปล่า เป็นเรื่องงามยามดีในดวงชะตาหรือเปล่าในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจ เพราะว่านะคะเริ่มให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลามันก็จะลดความเสี่ยงของตัวเองไปได้แล้วทำหุ้นส่วนได้หรือไม่อะไรแบบนี้เนาะเป็นการตอบดวงตามวันเดือนปีเกิดนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่านะคะ ชาวราศีธนูในเรื่องราวปัญหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างใบแรกค่ะเป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ คุณต้องการให้ใครกลับมาหรือมีใครกลับมาในความสัมพันธ์แปลว่าชาวราศีธนูค่อนข้างจะหวังนะไพ่เป็น9เหรียญค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันหรือคนเกิดในเดือนกันยายนไพ่เป็นเดอะมูนค่ะ ชาวราศีมีนหรือเกิดในเดือนมีนาคมก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานของความที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ และอยู่ในพลังงานของ The Moon เนี่ยมันแปลว่าเครียดคิดมากรอคอยถูกเลื่อนถูกรอเจ็ดคทาค่ะ อาจจะเป็นรักซ้อน2-3ซ้อน หรือเป็นพลังงานด้านความขัดแย้งก็ได้นะ และได้ไพ่ Devil ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูค่ะ ระวัง energy ของความเป็นรักซ้อน อันนี้เข้ามาข้อที่ 1 อาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ราศีกันหรือเกิดในเดือนกันยายนก็ได้ อยู่ในเดือนกันยายนนี่อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ เพราะว่านะราศีมันจะคาบเกี่ยวเดือนกันเนาะนะคะไพ่เป็น Devil ได้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้ หรือชาวราศี มีนก็ได้หรือเกิดในเดือนนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้1ชาวราศีธนูระวังรักซ้อนรักสามเศร้า3ค่ะปัญหาด้านความขัดแย้งที่มาจากรักซ้อนรักสามเศร้านะคะหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้อยู่ในเรื่องเดียวกันนะกับ3ค่ะใน energy นี้จะมีใครกลับมาในความสัมพันธ์แต่ระวังนะไม่ได้กลับมาแบบคลีนคลีนเคลียร์นะกลับมาแบบลุงลังแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าไพ่มันมีความไม่ชัดเจนแล้วก็มีความเป็น 2-3 คนอยู่ในพลังงานไพ่นั่นเองนะคะเดี๋ยวดูค่ะว่านะคะไพ่ให้คำแนะนำอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ค่ะใบแรกขึ้น High Priestess เลย High Priestess รู้อยู่แล้วค่ะรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะแล้วไพ่ใบนี้มันยังบ่งบอกว่าจงใช้เซนส์ของคุณค่ะ <laughs> จงใช้เซนส์ของชาวราศีธนูค่ะนะว่านะคะคุณมองในเรื่องนี้เป็นอย่างไร8เหรียญค่ะจงมองทุกอย่างด้วยตาเนื้ออย่าตกหลุมรักมโนตัวเองค่ะไพ่เป็น10ถ้วยค่ะไหว้พระขอพรหรือในที่นี้คุณกำลังมองถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือตัวคุณอยากจะมีความรักดีๆมีครอบครัวมีความสมหวังนะคะไพ่เป็น6ดาบค่ะ6ดาบแปลว่าคุณเดินออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือการยอมแพ้จากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็เป็น The Fool ค่ะสบายๆนะคะในช่วงนี้เวลานี้ค่ะถ้าคุณคบใครอยู่ในความสัมพันธ์ The Fool ก็บอกถึงการเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อน ไม่ได้ถึงขนาดพัฒนาการกันมากนะคะเป็น energy ของการนะคะท่องเที่ยวนะคะศึกษาดูใจนะคะยังไม่ถึงขนาดแบบว่าจะต้องผูกพันธนาการกันนะเห็นไหมไพ่เป็น1เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้มันเป็นเกณฑ์ของการ เขาเรียกว่าอะไรอะนะคะถ้าจะไปต่อในความสัมพันธ์ต้องไปต่อในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะคุณสามารถให้โอกาสในเรื่องของการศึกษาดูใจได้เพราะคุณอยากมีรักดีๆอยู่แล้วเนาะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนสำหรับใครที่ติดตามดวงความรักแบบเจาะลึกนะคะตรงนั้นต้องไปดูนะว่านะคะในดวงความรักของชาวราศีธนูแบบเจาะลึกเนี่ยมันจะพูดไปในเรื่องอะไรเนาะนะคะตรงนั้นก็ฝากติดตามไปที่นะคะดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนด้วยก็แล้วกันนะคะในเรื่องราวของการเงินการงานอย่างที่ปัดบอกไปนะคะว่านะคะก็ไม่ได้เห็นปัญหาอะไรของชาวราศีธนูนะในที่นี้อาจจะดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนของตัวเองตัวเลขตัวเงินทำให้เต็มที่จะมีเกณฑ์การโยกย้ายหรืออะไรใดๆก็ตามก็ขอให้ positive เอาไว้ก่อนเพราะทุกอย่างในที่นี้อาจจะเป็นข่าวเป็นการรอคอยเป็นการถูกได้รับการสนับสนุนมาหรือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่มั่นคงขึ้นสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าชอบหรือตั้งเป้ากับมันมาแล้วแถมคุณมีพลังงานในเรื่องของโชคลาภจากการทำบุญไหว้พระขอพรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองดูแล้วกันนะจ๊ะนะคะแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่คำแนะนำกันค่ะว่าพลังงานไพ่คำแนะนำของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนพูดว่าอะไรบ้างใบแรกค่ะ9เหรียญ9เหรียญเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะคะ3ถ้วยค่ะนะคะคนเก่าคนคุยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นส่วนแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่เป็น8คทาค่ะ แปดคทาแปลว่าขายออนไลน์ การสื่อสารชาวต่างชาติหรือขยับขยาย ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุย หรืออยากจะขยับขยาย หรือร่วมหุ้นร่วมลงทุนธุรกิจการงานอาจจะเกี่ยวข้องกับนะคะ อย่าง9เหรียญเนี่ยมักจะแปลว่าเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะไพ่เป็น6เหรียญค่ะ ขายออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานไพ่ของ The Moon ค่ะก็ธรรมดานะ ชาวราศีธนูดูจะมีพลังงานด้านความคิดมากอยู่ในเรื่องนี้ตรงนี้เวลานี้ เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานคิดมากของคุณเนี่ยสามารถที่จะผ่านได้หรือเปล่านะคะไพ่เป็นเดทค่ะนะคะไพ่เป็น2ถ้วยค่ะ2ถ้วยแปลว่าไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้ ถ้าคุณใช้ความจริงใจในการที่เข้าไปไกล่เกลี่ยไปเคลียร์นะไพ่เป็นเวลค่ะ จะได้รับการสนับสนุนให้ผ่านจากตรงนั้นไปได้เนาะอย่างน้อยก็แสดงความจริงใจหน่อยกับเขานะปัดว่าน่าจะโอเคไพ่เป็น อัศวินถือเหรียญค่ะ นะคะอัศวินถือเหรียญค่ะ เป็นพวกแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่เป็น6คทาค่ะ แปลว่าได้รับโอกาส เพราะฉะนั้นในเรื่องราวที่ชาวราศีธนูอาจจะมีภาวะของความตึงเครียดอยู่นะคะ เป็นภาวะของความตึงเครียดอยู่ เช่นนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของความรัก อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของปัญหาอะไรใด ๆ ก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกสักทีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์เงินทองหรือการงานก็ได้นะ แต่ในตรงนี้เหมือนคุณจะมีเกณฑ์ได้เคลียร์ได้ไกล่เกลี่ยได้โอกาสได้รับการสนับสนุนเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นะคะภาวะของความตึงเครียดในตรงนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับในตรงพลังงานไพ่ตรงนี้ค่ะนะคะ มันดูมีเกณฑ์ของการนะคะได้พูดได้คุยได้พัฒนาได้ขยับขยายนะคะ เพราะว่าไพ่6เหรียญมันก็แปลว่าได้รับด้วยเนาะนะเหมือนวิตกกังวลว่าเราจะได้รับการช่วยเหลือไหมได้รับการสนับสนุนไหมมันแปลว่าได้รับนั่นเอง เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็นะคะมีปัญหามีเรื่องมีราวอะไรใด ๆ ก็ตามชาวราศีธนูก็น่าจะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้ได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุน หรือในที่นี้นะคะแปลว่าตัวเราเองนี่แหละนะคะค่อนข้างจะ แม้ว่าเหมือนคนกังวลน่ะแต่ในทิศทางทุกทิศทางมันดูจะไปในทิศทางที่ดีบัดมองว่าในตรงนี้เราต้องโพสิทีฟกับมันก่อนเนาะอาการมันอาจจะมาไม่ค่อยดีก็ได้นะคะแต่ว่าดูมันจะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้ปัดบอกแล้วว่า2ถ้วยมันคือความจริงใจลองใช้ตรงนี้ออกไปให้มันแบบเต็มที่ก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูผ่านได้ทุกอุปสรรคเรื่องราวปัญหาอย่าลืมเรื่องโชคลาภนะจับได้1เหรียญแบบตรงมากนะคะตรงนี้ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆปังๆนะจ๊ะชาวราศีธนูขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ